สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third แบบไว้ขึ้นข้อความเป็นคอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับ รูปแบบของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนคอมเมนต์ใน IG อ่ะรูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับ รูปแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ไปเลย รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาอยู่ประมาณ 3 ช่วง เพื่อนๆเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะเข้าไปที่ลิงก์นี้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ก็จะเจอไฟล์แบบนี้นะ ไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้นะครับสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะ Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปเพื่อนๆเช็คโปรแกรมของเพื่อนๆก่อนนะว่าใช้โปรแกรมเวอร์ชันไหนอยู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ต่ำกว่า 2021 เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ 2021 2022 อะไรเงี้ยหรือใหม่กว่า 2021 เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะ พอเจอไฟล์แบบนี้แล้วเนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro นะให้เพื่อนๆหาแถบคำว่ากราฟิกด้านบนนะหาคำว่ากราฟิกอย่างนี้นะหรือถ้าเกิดของใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ทางด้านขวามือนะการเลือก Workspace เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Workspace นะเพื่อนๆก็หาคำว่ากราฟิกถ้าเกิดของใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวามือแต่ถ้าเกิดใครหาไม่เจอจริงๆเนี่ยมาที่ Windows แล้วก็เลือกคำว่า Essential Graphic ก็ได้นะหรือเลือก Workspace ตรงนี้ก็ได้เลือกคำว่ากราฟิกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครมีเหมือนผมเนี่ยกดไปเลยกราฟิกตรงนี้พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไฟล์นี้เนี่ยลากมาอย่างนี้ลากมาใส่ในนี้แล้วรอกระพริบนิดนึงปุ๊บมาแล้วเลื่อนหาครับมันจะชื่อว่า lower third นะมันจะชื่อว่า lower third นี่ครับ V.63.2 ทำกันมาอย่างยาวนานนะครับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลยนะลากมาอย่างนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันทำมาที่ขนาด 4K นะทำมาที่ขนาด 4K ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K เนี่ยจะโปรเจกต์ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า 4K เนี่ยลากไปแล้วเนี่ยขนาดเนี่ยมันดูแปลกๆใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาที่ตัวเทมเพลตตัวนี้กันนะคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า set to frame size นะมันก็จะทำให้ไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันมีขนาดภาพรวมเนี่ยเท่ากับตัวโปรเจกต์ที่เพื่อนๆตัดงานนะอันนี้ก็คือต้องแนะนำกันทุกคลิปนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยบางคลิปที่เป็นกรอบเป็นอะไรเงี้ย เพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยแล้วเพื่อนๆไม่ได้ดูคลิปผมเนี่ยหรือดูไม่ละเอียดเนี่ยแล้วพลาดขั้นตอนการทำ set to frame size ตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อนๆบางคนลากลงไปแล้วเนี่ยบอกว่าก มันไม่เห็นมีอะไรเลยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยที่แท้เพื่อนๆก็คือพลาดตรงนี้นะครับพลาดตรงทำให้มันพอดีกับโปรเจกต์เพราะว่าบางทีเนี่ยเทมเพลตที่เป็นกรอบอย่างที่ผมเคยแจกไปเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กดเนี่ยลากไปในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K เนี่ยมันจะใหญ่กว่าโปรเจกต์ของเพื่อนๆใช่ไหมแล้วมันจะไม่เห็นกรอบไม่เห็นอะไรเลยอันนั้นก็มีปัญหากันอยู่ก็เลยต้องแนะนำกันทุกครั้งนะครับสำหรับ Set to Frame Size นะกดไปแค่นี้ มันก็จะพอดีแบบนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะมันจะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้นะสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะมาถึงอันแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนรูปก็ได้ ก็ Import รูปของเราเข้ามาตามปกติได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาสักหนึ่งรูปแล้วกันเอารูปนี้แล้วกันแจ็คสันวิธีการเปลี่ยนรูปเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดรูปที่ต้องการแล้วก็ลากมาใส่ในนี้ที่ผมเขียนว่าเปลี่ยนรูปเนี่ยลากมาใส่แค่นี้ก็คือเปลี่ยนเลยเห็นไหมเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเปลี่ยนเลยแล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่าความโค้งรูปจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องปรับก็ได้นะความโค้งรูปเนี่ยมันตอนนี้มันปรับให้ขวาสุดเนี่ยมันก็คือรูปมันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องปรับมันก็ได้แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นตำแหน่งรูปเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับได้ตำแหน่งรูปใครอยากจะให้ชิดซ้ายหน่อยขึ้นบนหน่อยขวาหน่อยล่างหน่อยอะไรเงี้ยลองปรับกันดูนะ ผมอาจจะขยับมาหน่อยนึงก็ได้แล้วก็ชื่อครับชื่อเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะใครอยากจะพิมพ์ชื่ออะไรก็พิมพ์ไปผมก็จะพิมพ์ไว้ว่าแจ็คสันแล้วกันนะแค่นี้พอง่ายๆพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเปลี่ยนฟอนต์เพื่อนๆก็เปลี่ยนฟอนต์ตามใจชอบไปเลยผมก็จะเปลี่ยนฟอนต์นี้แล้วก็ขยายใหญ่หน่อยเพื่อนๆก็ดูว่าอยากจะได้ขนาดไหนผมจะเอาสัก115แล้วก็สีข้อความอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนไปแล้วก็ตำแหน่งข้อความอะไรเงี้ยลองปรับกันดูลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดแล้วก็ข้อความตรงนี้เป็นข้อความที่2เนี่ยก็คือเป็นข้อความคอมเมนต์ตรงนี้นะเพื่อนๆอยากจะพิมพ์ว่าอะไรก็พิมพ์ไปผมก็เอาเป็นข้อความนี้ก่อนละกันแล้วก็จะเปลี่ยนฟอนต์ให้เพื่อนๆดูผมก็จะใช้ฟอนต์เดียวกันแต่ให้ตัว ความหนาของตัวข้อความเนี่ยให้มันบางกว่าข้อความที่เป็นชื่ออยู่นิดนึงนะเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้ชื่อเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวหนาแต่ตัวคอมเมนต์เนี่ยที่เป็นข้อความคอมเมนต์เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวบางกว่าหน่อยนึงแล้วก็ใช้ขนาดเดียวกันนะ115 ก็จะใช้ขนาดเดียวกันแล้วตำแหน่งข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะให้มันบรรทัดแรกเนี่ยเพื่อนๆดูจากบรรทัดแรกเนี่ยให้มันตรงกันก่อนแล้วก็ไอความห่างของข้อความบรรทัดแรกกับตัวชื่อเนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้ดีๆนะตรงนี้เนี่ยผมได้เว้นเอาไว้นะนั่นหมายความว่าเราจะเว้นตรงชื่อเนี่ยเพื่อนๆก็ดูว่าชื่อสั้นยาวขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ลบตัวช่องว่างตรงนี้กลับมาเห็นไหม ลบกลับมาปุ๊บเห็นไหมใกล้กันแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูดีๆเนี่ยชื่อกับตัวข้อความบรรทัดแรกเนี่ยมันไม่ตรงกันใช่ไหมเราลองดูว่าตำแหน่งชื่อกับตำแหน่งข้อความที่2เนี่ยเราสามารถใช้ตำแหน่งเดียวกันได้ไหมผมก็จะก๊อปแกน y นะเพราะว่าผมอยากให้ตัวบรรทัดแรกเนี่ยมันตรงกับชื่อนะผมก็ลองก๊อปแกน y ของตัวข้อความชื่อเนี่ยกับตัวข้อความนี้เนี่ยมาใส่ก๊อปมาวางปุ๊บลองวางดูเห็นไหมมันตรงกัน ก็เท่ากับว่าแกน y ของอันแรกเนี่ยกับแกน y ของอัน2เนี่ยใช้ตัวเลขเดียวกันได้มันจะได้ตรงกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวไอ้ความห่างเนี่ยเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงความห่างเราก็ปรับได้ เพื่อนๆสามารถก๊อปแกน y มาวางได้นะเพื่อที่จะให้ข้อความคอมเมนต์ของเราเนี่ยกับตัวชื่อเนี่ยมันเท่ากันหรือถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าตรงชื่อกับตัวข้อความนี้เนี่ยมันห่างกันไปเพื่อนๆก็ลบอีกนิดนึงลบอีกทีนึงก็ได้ลบอีกทีนึงปุ๊บนี่มันก็จะเข้ามาใกล้กันแล้วเห็นไหมถัดลงมาเนี่ยมันก็จะมีความห่างบรรทัดถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยแต่ละบรรทัดเนี่ยมันห่างกันเกินไปเนี่ยเราก็ทำการปรับมันได้โดยการเลื่อนตรงนี้ครับความห่างบรรทัดนี่เป็นไง ความห่างบรรทัดเพื่อนๆก็ลองปรับดูว่าเราจะเอาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวข้อความอื่นๆเนี่ยที่มันทับซ้อนกันอยู่เนี่ยเราปรับได้ทั้งหมดนะยังไม่ต้องกังวลเราต้องค่อยๆไล่กันไปนี่ครับผมจะไว้ประมาณนี้หรือถ้าเกิดคิดว่าไอ้ตัวข้อความนี้เนี่ยมันยังหนาไปมันยังดูไม่แตกต่างจากตัวชื่อเนี่ยผมจะปรับให้ตัวข้อความนี้เนี่ยมันบางลงไปอีกก็คือผมก็จะใช้เป็นมีเดียมแล้วกันนี่มันจะบางกว่าตัวชื่อแล้วเห็นไหม แล้วก็ถัดลงมามีอะไรให้เราปรับอีกตัวสีข้อความก็ปรับได้นะหรือจะปรับอะไรก็ปรับได้หมดสีข้อความอะไรเงี้ยแล้วก็ถัดลงมาครับจะเป็นข้อความของรายละเอียดตรงนี้เนี่ยที่มันขึ้น 8h 18k ไลท์อะไรเงี้ยเพื่อนๆเปลี่ยนได้หมดเลยนะตรงเนี้ยแค่เว้นระยะห่างเอาเองแค่นั้นเองเห็นไหมผมก็แค่เว้นเอาเองใครอยากจะไปเปลี่ยนเป็นเลขอะไรพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ผมจะใช้เป็นฟอนต์เดียวกันแล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะเอาให้ขนาดเล็กกว่าตัวข้อความด้านบนหน่อยนึงผมจะใช้ที่100แล้วกันลองดูโอเคไหมใหญ่ไปก็ปรับเหลือ90อะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามันหนาไปผมจะใช้ตัวมีเดียมแล้วกันนี่ครับเป็นไงกำลังดีแล้วก็เราจะเลื่อนข้อความลงมาหน่อยนึงประมาณนี้แล้วก็สีข้อความจริงๆก็เปลี่ยนได้นะแต่ผมจะใช้สีให้มันเทาๆแบบนี้แหละแล้วก็มีอะไรอีกหัวใจนี่ครับหัวใจตรงนี้เพื่อนๆสามารถปิดเปิดได้หรือจะขยับตำแหน่งหัวใจก็ได้นะนี่ครับขยับตำแหน่งก็ได้ แล้วก็มีอะไรอีกถ้าเกิดคิดว่ามันยังแบบพื้นหลังเนี่ยมันแคบเกินไปเนี่ยเราปรับได้ครับด้านล่างนี่ลองดูสีหัวใจจริงๆก็เปลี่ยนได้นะใครอยากจะเปลี่ยนสีหัวใจก็เปลี่ยนได้แต่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ความกว้างพื้นหลังเนี่ยครับความกว้างพื้นหลังเนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันกว้างออกไปอีกหรือจะสูงอะไรเงี้ยเราก็ปรับได้นี่ความสูงพื้นหลัง ถ้าเกิดใครมีข้อความเยอะๆขึ้นไปอีกเนี่ยก็ปรับได้ผมจะปรับให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึงประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเลื่อนไอตัวข้อความนี้เนี่ยลงมาหน่อยนึงมันชิดกันเกินไปประมาณนี้ โอเคไหมแล้วก็ไอตัวข้อความคอมเมนต์เนี่ยผมจะเอาให้มันห่างอีกหน่อยนึงลองดูก่อนว่ามันจะโอเคไหมมันดูชิดๆเกินไปหน่อยนึงนี่ครับประมาณนี้เป็นไงโอเคเลยสวยเลยผมเอาให้มันกว้างอีกนิดนึงดีกว่า แล้วก็ตำแหน่งหัวใจเนี่ยผมจะเลื่อนออกไปหน่อยนึงประมาณนี้เป็นไงนี่ครับเป็นคอมเมนต์ของ IG แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเงาโดยรวมทั้งหมดนะเพื่อนๆสามารถปรับเงาได้ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยเงาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปวางบนภาพที่มันสว่างๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวลองดูมีไหมภาพนี้แล้วกันฟึบลากมาวางสว่างเกินไปเอาภาพนี้ก็ได้ ลองเล่นดูสักนิดนึงเลื่อนๆดูตอนเข้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบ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  ฟึบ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 นี่เป็นไง ไง ไง อ๋อ อ่ะลอง play ฟึบ นี่ ก็เหมือนกับแบบเวลามีคนมาคอมเมนต์ใน IG ในอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาข้อความแบบนั้นเนี่ยมาวาง หรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้หัวใจเราอยากให้มันดูแบบเหมือนเป็นแค่คอมเมนต์ธรรมดาเราอาจจะไม่ต้องเน้นเป็น IG ก็ได้เพราะว่า IG เนี่ยมันจะมีเหมือนมีหัวใจอยู่ข้างๆเงี้ยถ้าเกิดเราไม่อยากได้หัวใจเราก็ปิดหัวใจไปแล้วเราก็ปรับขนาดพื้นหลังเข้ามาหน่อยนึงความกว้างเข้ามา ก็แค่ประมาณนี้เห็นไหมแค่นี้สวยเลยสวยเลยสวยเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะพอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาที่ Effect Control นะครับกดที่แท็บ Motion เราอาจจะย่อหรือขยายหน่อยนึงก็ได้แล้วเราก็ไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมอยากจะขึ้นอีกอันนึงกดก๊อปขึ้นไปอ่ะเราก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรอ่ะเห็นไหมเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อความอ่ะลงว่ากันไป อ่ะเห็นไหมเราก็ปรับไปเห็นไหมแค่นี้ฟึบนี่มานี่อ่ะอันนี้ผมจะปรับให้เป็นแนวยาวแล้วกันแนวกว้างอ่ะลองปรับแบบเร็วๆให้เพื่อนๆดูแนวกว้างๆประมาณนี้นี่เป็นไงแล้วก็ข้อความนี้เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ความสูงอ่ะเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมอันนี้ผมก็จะปรับอีกแนวนึง หรืออยากจะได้หัวใจเหรออ่ะเราเลื่อนไปเปิดหัวใจเข้ามาเลื่อนหัวใจไป ไงได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะได้หมดแหละอยากพิมพ์ยังไงอยากวางตำแหน่งไหนอ่ะนี่ครับเป็นไง อยากได้อีกตัวหนึ่งเหรออ่ะก๊อปไปวางไหมอ่ะวางไปอ่ะเปลี่ยนรูปอ่ะเว้นนี่กดเว้นปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแค่นี้เว้นละแค่นี้เราก็ไปเปลี่ยนข้อความไปเปลี่ยนอะไรอ่ะว่ากันไปอยากจะเปลี่ยนข้อความไอ้ตัวนี้ก็ได้สมมุติเราพิมพ์มาแค่ 5M ปึ๊บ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 นี่ห่างไปหน่อยนึงอ่ะปึ๊บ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 อ่ะประมาณนี้5นาทีเหรอกี่ไลค์อ่ะอยากพิมพ์ใส่กี่ไลค์ก็ใส่ไปอ่ะ18ไลค์อ่ะว่ากันไปเนี่ยเห็นไหมก็ได้หมดอ่ะอยากจะทำยังไงปรับได้หมดตัวนี้แบบโอ้โหอย่างเจ๋งมีหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันมาแนวนี้เยอะนะผมก็เลยอ่ะลองทำดูก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ใครอยากได้รูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็สามารถส่งมาหาผมได้นะส่งข้อความมาบอกผมก็ได้หรือแคปรูปมาอะไรเงี้ยอยากได้แบบนั้นแบบนี้อ่ะว่ากันมาประมาณนี้แล้วกันนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ